กูถามมึงจริงๆเถอะมึงจะทำให้ยากทำไมมึงบังคับลูกมึงเลี้ยงมึงได้เหรอไม่มีทางถ้ามันจะไม่เลี้ยงมึงและถ้ามึงบังคับลูกมึงเลี้ยงมึง มันจะเลี้ยงแบบไหนเอาตีนเขี่ยกูจะบอกให้ ยิ่งมึงไม่ทำหน้าที่กับมันเวลามันทำหน้าที่กับมึงมึงเตรียมตัวได้เลยมันจะเอาช้อนกระแทกปากมึงมันจะกระชากมึงขึ้นที่นอนแรงๆมันจะถูมึงแรงๆมันไม่เอาขันน้ำเขกกระบาลมึงก็บุญแล้วกูจะบอกให้ มันไม่ได้ยากเลยแต่มึงไม่ยอมรับความจริง มึงดูแต่ละคนแต่ละคนที่ล้วงที่เลี้ยงคนแก่แต่ละคนมึงดูสภาพ ทำดีกันได้หรือเปล่าได้ทั้งบุญทั้งบาปสะสมกันไปเต็มไปหมด มึงคาดหวังอะไรกูถามแค่นี้มึงคาดหวังว่าทุกคนต้องดีกับมึงเหรอ กูเห็นลูกเห็นหลานเห็นเพื่อนกูเนี่ยเลี้ยงคนแก่แต่ละคนไม่มีสภาพดีไล่ออกไปนั่งกินข้าวหน้าบ้าน สาดข้าวใส่โดนบนทำไมทำแบบนี้ทำไมเลอะอีกแล้วกระชากแรงๆ มึงไปดูความเป็นจริงในโลกมึงเลิกเพ้อฝันสักที